จัดอันดับ 3 ราศีที่รุ่งโรจน์ในปี 2567 อันดับที่ 1 ราศีกรกฎ ในช่วงต้นปี 2567 นี้นะคะ จะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสที่โคจรกุมอยู่ในช่องการงาน จะโคจรเดินหน้าแล้ว และจะโคจรเดินหน้าเต็มกำลัง ทำให้หลายๆท่านนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยค่ะ อาจจะเป็นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ตำแหน่งใหม่ และผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเริ่มมองเห็นความสามารถของคุณ คุณจะมีโอกาสในเรื่องของการเจริญเติบโต สิ่งใดที่ลงทุนลงแรงไว้นะคะ จะเริ่มออกดอกออกผลในช่วงต้นปีนี้ มองว่าคุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะได้รับการสนับสนุนและส่งเสริม โดยเฉพาะหากคุณทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ต่างถิ่น ธุรกิจในรูปแบบใหม่ ที่มีความแตกต่างไปจากเดิม ด้วยดาวราหูนะคะ เพิ่งจะโคจรเข้าสู่ภพสุภะอันนี้ได้เป็นอุดมเกณฑ์นะคะ ราหูเนี่ยจะเป็นตัวแทนของคนต่างชาติ สิ่งใดก็ตามที่ออกนอกกรอบ มันเป็นเรื่องแปลกใหม่ มันเป็นสิ่งอะไรที่มันไม่เหมือนเดิม จะทำให้เกิดความเจริญหรือความรุ่งโรจน์นะ หรืออาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่าจะเป็นช่วงที่คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงาน คุณอาจจะมีเจ้านายใหม่เป็นเจ้านายคนต่างชาติที่ตัดสินคุณจากผลงานที่ทำไม่ใช่ตัดสินคุณจากความพึงพอใจส่วนตัว เนื่องจากว่าในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสในเรื่องของการงานในรูปแบบใหม่ๆในเชิงของลักษณะราหูนะคะ ความแปลกแตกต่างทำให้ในช่วงแรกๆที่จะต้องทำก็อาจจะต้องใช้ความอดทน ความเพียร มีทักษะ แต่ขอให้คุณยึดมั่นในเรื่องของคุณความดีความถูกต้อง และตั้งใจทำงานให้เต็มที่ค่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสในช่องการงานเป็นเรื่องของสิ่งอะไรก็ตามที่คุณทำอยู่ในกฎในกรอบในระเบียบในแบบแผนในความถูกต้องดีงาม ตามที่ผู้ใหญ่แนะนำนะคะ สิ่งนี้ก็จะนำคุณมาให้กันกับคุณ และในวันที่ 30 เมษายน 2567 ดาวพฤหัสดวงนี้ก็จะย้ายค่ะ ย้ายเข้าสู่ภพลาภะก็จะยิ่งให้คุณเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤษภามิถุนา ดังในรูปดวงตัวอย่างนะคะ จะเห็นได้เลยว่าจะมีดวงดาวไปลอยประชุมกันอยู่ในภพลาภะที่แปลว่าความสำเร็จนะ ซึ่งดวงดาวที่ลอยอยู่ในภพนี้ก็เป็นดวงดาวที่ค่อนข้างเอื้อคุณให้แก่กันนะ เป็นเรื่องของก๊กเศรษฐี มีดาวสุภเคราะห์ไปลอยอยู่ในเรื่องของความสำเร็จมากมายเลยค่ะ ก็จะทำให้นะคะในช่วงของเดือนพฤษภามิถุนาอาจจะเป็นเรื่องของเงินทองชื่อเสียง ความเจริญก้าวหน้าโอกาส อาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางไกล ก็จะค่อนข้างโดดเด่นในช่วงเวลานี้ แต่มองว่าในปีนี้นะคะ ความรักอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ ก็อยากจะให้เป็นปีที่คนกรกฎนั้นมุ่งเน้นในเรื่องของการงาน กิจการการงาน การ upskill การ reskill ให้ตัวเองก้าวหน้า ขอให้คนกรกฎเจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใดที่ดีที่ถูกต้องดีงามก็จะสำเร็จทุกประการค่ะ จัดอันดับราศีที่รุ่งโรจน์ปี 2567 อันดับที่ 2 ราศีสิงห์ เมื่อปี 2566 คนสิงห์อาจจะเกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องกิจการการงานค่ะ บางคนลาออก บางคนโยกย้าย หรือกิจการมีปัญหา มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบทางธุรกิจนะคะ หรืออาจจะมีปัญหากับคู่ค้าหุ้นส่วน มาทำลายในเรื่องของการงานนะคะ อันนี้เนื่องจากอิทธิพลของดาวมฤตยูที่เพิ่งย้ายเข้ามาทำร้ายในช่องการงานเมื่อเดือนมีนาคม 2566 ค่ะ ก็เลยทำให้ช่วงปีที่ผ่านมาเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องคิดวางแผนมาตลอด ว่าจะปรับปรุงปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นะในการทำงานอย่างไร หรือบางคนถ้าเกิดทำงานประจำก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการงานนะ ทำให้อาจจะเกิดเรื่องของความขัดแย้งกับเจ้านายของคุณได้ แต่ว่าในปีนี้นะคะ จะมองว่าเรื่องการงานเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยโดยเฉพาะตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนายนเป็นต้นไปนะ จึงอยากจะให้คนสิงห์ค่ะ ใช้เวลาในช่วงต้นปีนะ ต้นปี 2567 คุณจะต้องมานั่งทบทวนวางแผน หาช่องทาง เตรียมการเพื่อที่จะรับคุณจากดาวพฤหัสค่ะ ที่จะย้ายมาจากภพสุภะราศีเมษมาที่ภพกัมมะราศีพฤษภในวันที่ 30 เมษายน 2567 ซึ่งดาวพฤหัสดวงนี้จะโคจรมาได้ตำแหน่งด้วยนะคะ เป็นองค์เกณฑ์ เป็นตำแหน่งที่ดีค่ะ เป็นเกณฑ์ที่โดดเด่นทำให้หลายๆท่านนะคะ ในช่วงนี้จะได้งานใหม่ หรือได้ลูกค้าใหม่ หรือได้ธุรกิจใหม่ บางคนน่ะอาจจะเกิดคลิปไวรัลขึ้นมาเลยนะ ที่จะทำให้สินค้าที่ตนเองขายเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาจนรับออเดอร์กันแทบไม่ทันเลยค่ะและดาวพฤหัสในช่วงเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยจะโคจรร่วมกันกับกลุ่มดาวหลายๆดวงเลยค่ะในภพการงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ดาวพฤหัสโคจรร่วมกันกับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ อันนี้เป็นดาวคู่มิตร ส่วนดาวพฤหัสก็ยังโคจรร่วมกันกับดาวการเงินและดาวในภพลาภะคือดาวพุธค่ะ และดาวพฤหัสก็โคจรร่วมกันกับดาวการงานนะคะเป็นเกษตราธิบดีอีกนะคะ ดาวศุกร์นะคะ ซึ่งกลุ่มดาวกลุ่มนี้ค่ะก็เป็นกลุ่มดาวก๊กเศรษฐีมันเป็นเรื่องของ ความร่ำรวยที่จะเกิดขึ้นในสิ่งที่คุณทำนั่นเองนะ มองว่าพฤษภามิถุนาจะเป็นช่วงที่ฟ้าเปิดมากๆเลยอะเปรียบเหมือนอยู่ในช่วงหน้าฝนจริงๆนะคะ ที่คุณอาจจะต้องเตรียมภาชนะมารองรับน้ำฝนในครั้งนี้ด้วยนะ ซึ่งอาจจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่ช่วงต้นปี 2567 และจะได้ผลลัพธ์เต็มที่ก็คือพฤษภามิถุนายนนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นแล้วดาวพฤหัสจะโคจรให้คุณอยู่ในภพการงานเนี้ยไปอีก1ปี แต่คนสิงห์อาจจะไม่เหมาะกับการทำธุรกิจที่มีหุ้นส่วนนะคะ เนื่องด้วยดาวเสาร์เนี่ยยังโคจรเล็งลัคนาอันนี้เป็นเกณฑ์พินทุบาทค่ะทำงานที่มีหุ้นส่วนไม่ดีนะคะ ให้ลุยเองให้ทำแล้วสบายใจนะคะ ไม่ต้องมีคู่ค้าหรือหุ้นส่วนแล้วนำความอึดอัดใจหรือความทุกข์หรือปัญหามาให้คุณค่ะ ส่วนธุรกิจที่โดดเด่นนะ มองว่าจะเป็นกลุ่มดาว 50 ที่โคจรกุมอยู่ในช่องการงาน อันนี้เป็นดาวรายปีก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตลอดปีนะกลุ่มดาว 50 เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับปัจจัย 4 ที่ใช้กับกลุ่มการศึกษา ศาสนา การแพทย์ นิติศาสตร์ วิทยาศาสตร์นะ เป็นปัจจัย 4 ในกลุ่มของ ลักษณะของ กลุ่มดาวพฤหัสที่ได้แจ้งไปนะคะ ก็ขอให้คนสิงห์เนี่ยโชคดีมีชัย ทำสิ่งใดก็สำเร็จสมปรารถนาในปี 2567 ค่ะ จัดอันดับ 3 ราศีที่รุ่งโรจน์ปี 2567 อันดับที่ 3 ราศีมีน ในช่วงต้นปี 2567 นี้นะคะ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวและดาวการงานของคุณเนี่ยจะโคจรเดินหน้าเต็มที่และโคจรให้คุณอย่างมากในช่วงเดือนมกราถึงเมษายนค่ะ หากสิ่งใดที่คุณทำไว้ในปีที่ผ่านมาแล้วดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยคืบหน้า ต้นปีนี้นะคะ เตรียมตัวรับความรุ่งโรจน์เรื่องเงินเรื่องงาน รวมถึงคนจะเริ่มมองเห็นคุณค่าของคุณ คุณจะได้รับการยอมรับในความที่เป็นผู้รู้ผู้ทรงคุณวุฒิ มีคนเคารพบูชามากขึ้นนะคะ ทำการงานใดก็จะมีผู้ใหญ่เห็นคุณค่า มีผู้ใหญ่เข้ามาปกป้อง มีผู้ใหญ่มาเป็นแบบอย่างทำให้เราเดินถูกทาง และดูเหมือนจะมีความรุ่งเรืองอย่างมากๆเลยค่ะ ก็ขอให้ลุยเต็มที่ในช่วงเดือนมกราถึงเมษายน จากรูปดวงตัวอย่างเป็นรูปดวงในช่วงเดือนมกราคมค่ะ ดาวการงานจะโคจรร่วมกันกับดาวเกตในช่องการเงิน ดาวการเงินโคจรร่วมกันกับดาวคู่มิตรในช่องการงาน ดาวประจำตัวโคจรเข้าสู่ภพการเงินเจอดาวเกตมากระตุ้นช่วย เงินงานรุ่ง เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะมาคอยช่วยเหลือ ทำงานใดก็จะมีสังคมเพื่อนฝูงมาคอย support เหมือนชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ดาวพฤหัสดวงนี้ค่ะ ก็จะโคจรย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะในวันที่ 30 เมษายน แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ไปนะคะในภพสหัชชะอีก 1 ปีทำให้ตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นไปเมื่อดวงดาวย้ายแล้วอะค่ะ คุณก็จะต้องเลือกคบคนให้ดีนะคะ เพราะว่ากลุ่มคนที่คุณเข้าไปสัมพันธ์ตั้งแต่เดือนพฤษภานี้ค่ะ ก็จะช่วยผลักดันในกิจการงานที่คุณทำมองว่าคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล ซึ่งกลุ่มคนที่จะเอื้อคุณนะในเรื่องของการงานของคุณตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ ก็คือกลุ่มผู้ใหญ่ผู้มีความรู้ ซึ่งจะต้องเป็นบุคคลระดับเป็นผู้นำด้วยนะ มีชื่อเสียงอย่างเช่น กลุ่มคนที่เป็นผู้ใหญ่ผู้รู้ในธุรกิจการศึกษา การแพทย์ ศาสนาปรัชญา นิติศาสตร์ โหราศาสตร์นะ กลุ่มนี้ค่ะก็จะนำคุณมาให้กันกับคุณนะคะในเรื่องของ connection ค่ะ connection ในการทำธุรกิจหรือจะไปช่วยบอกต่อในเรื่องของความสามารถของคุณนั่นเองนะคะ ส่วนดาวราหูที่ทับลัคนาเนี้ยถือว่าเป็นดาวที่สร้างความวุ่นวายนะคะทำให้ปัญหาเนี่ยจึงยังมีอยู่เนืองๆนะหรือยังมีอุปสรรคมาทำให้คุณรู้สึกเกิดความรำคาญใจอะค่ะแต่ข้อดีของราหูก็มีนะคะก็เป็นช่วงที่จะมีจังหวะหรือมีโอกาสอะไรที่แบบ เข้ามาให้คุณท้าทายมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ทำเลยมองว่าจะต้องเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องทำอะไรนอกกรอบอย่าตีกรอบให้ตัวเองเปิดรับความแปลกใหม่เปิดใจกับสิ่งที่ไม่คุ้นเคยด้วยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะเข้าไปสัมพันธ์กับคนต่างชาติหรือธุรกิจต่างชาติด้วยอะค่ะราหูนะถ้าเรามองให้ดีๆก็จะเป็นจากร้ายไปดีก็ได้นะคะเป็นเรื่องของโอกาสและสิ่งใหม่ๆที่มันอยู่นอกกรอบนั่นเองนะคะจังหวะเด่นในปีนี้นะคะก็เลยจะเป็นช่วงมกราถึงเมษายนค่ะก็อย่าลืมเตรียมตัวนะคะและมองหาช่องทางในช่วงเวลาที่กล่าวนะหรือโอกาสที่เข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะก็ขอให้คนมีเนี่ยทุกคนเลยนะคะโชคดีคิดสิ่งใดทำสิ่งใดสำเร็จเป็นเศรษฐีค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ3ราศีที่รุ่งโรจน์ในปีนี้สำหรับท่านที่สนใจตรวจดวงปี 2567 หรือดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีปีใหม่ค่ะ